สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังลำดวนนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จำได้ไหมเอ่ย อันนี้ใคร <laughs> มอมแมมแห้งค่ะ ตอนนี้ลำดวนก็มาถึงสวนใหม่แล้วนะคะ ก็มาถึงตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ แม่แม่จ๋า ก็มาถึงตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ พอรีเลิกงานมาก็เพิ่งจะได้อัปเดตให้แม่ๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะได้ชมกันนะคะ สาวๆนะคะ บรรยากาศสวนใหม่วันแรกกันนะคะ บรรยากาศทั้งคนทั้งช้างนะคะแม่ๆ ลำดวนอยู่ใกล้ๆกับอ่างอาบน้ำนะคะ บรรยากาศฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆอีกนะคะ ฝั่งข้างหลังด้วยนะคะ เสบียงของนางจะอยู่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ อยู่ข้างหลังนะคะ ก็มีนะคะหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันเลยนะคะ เสบียงอาหารของอ้วนนะคะแม่ๆอันนี้ก็ที่ทิ้งขยะนะคะของสาวๆเนาะนะคะเศษหญ้านะคะเศษต่างๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆฝั่งนี้ก็มีนะคะพี่พายแก้วนะคะ พี่สาวน้อยบุญจันทร์นะคะ อ้วนหาของกินแล้วนะคะ
กันอื่นเดี๋ยวเขามา
หาของกินแล้วอ้วนมอมแมมมากเลยได้ดินใหม่ดินลงใหม่ด้วยนะคะ คืนนี้นอนนี่นะคะ นอนนี่คืนแรกนะคะ เล่นดินอย่างเดียวเลยนะคะ หิวแน่เลยนะคะ ตัดสั้นๆหน่อยเด้อก้านกล้วย อ้วน